สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลิเดียจะพาทุกท่านนะคะ มาดูเฟอร์นิเจอร์นะคะ และเฟอร์นิเจอร์ในรอบนี้นะคะ เป็นโต๊ะสำนักงานและเก้าอี้สำนักงานนั่นเองนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ขายดีมากๆค่ะ แล้วส่งกันไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆค่ะลูกค้าค่ะและจะมีตัวไหนบ้างนะคะตามลิเดียมาดูเลยค่ะลูกค้าค่ะที่ลิเดียยืนอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้าค่ะลิเดียอยากนำเสนอมากค่ะเพราะรุ่นนี้นะคะ จะขายดีมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นหน้ากระจกค่ะลูกค้าค่ะไม้แข็งแรงมากๆนะคะ จะมีลิ้นชักเก็บใส่ของให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ ขนาด 120เซนติเมตรค่ะลูกค้าค่ะรู้ไหมคะว่าราคาปกติ 4,990 แต่ตอนนี้เราขายเพียงแค่ 3,590 บาทค่ะลูกค้าคะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคะใครนะคะที่มีร้านมินิมาร์ทนะคะ หรือหาโต๊ะเหล็กที่ไว้เก็บตังค์นะคะ ลูกค้าคะหรือสำนักงานไหนนะคะ ที่อยากได้โต๊ะเหล็กของเราก็มีค่ะลูกค้าคะของเรามีตั้งแต่ 3.5 ฟุต 4 ฟุต และ 6 ฟุตค่ะลูกค้าขาและตัวนี้นะคะ ลูกค้าขาเป็นขนาด 6 ฟุตนะคะ เป็นหน้ากระจกค่ะลูกค้าขาลูกค้าสามารถเลือกกระจกได้นะคะ ลูกค้าจะสามารถซื้อกระจกเพิ่มได้ค่ะลูกค้าค่ะหรือจะไม่ซื้อก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติลูกค้าไม่ซื้อเอาแต่โต๊ะนะคะ ลูกค้าขาในราคา 4,990 บาทแข็งแรงมากๆค่ะลูกค้าขาอ่ะไปกันต่อค่ะลูกค้าขาใครที่อยากได้ไซส์ใหญ่ ๆ ของเราก็มีค่ะลูกค้าขาและตรงตัวนี้เลยนะคะลูกค้าขาอันนี้ก็ติดอันดับขายดีเหมือนกันนะคะ ลูกค้าขา160 เซนค่ะลูกค้าใครที่อยากได้ตัวใหญ่แบบนี้นะคะมาเลยค่ะลูกค้าขาปกติเราจะขาย 20,000 กว่าบาทนะคะ แต่ดีไซน์เขาสวยมากเราขายเพียงแค่ 17,990 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคะเรามีโต๊ะสำนักงานนะคะ เยอะแยะมากมายให้ลูกค้าเลือก และถ้าหากลูกค้าอยากได้นะคะโต๊ะผู้บริหารของเราก็มีค่ะลูกค้าขาเป็นโต๊ะผู้บริหารนะคะ ไม้แท้ค่ะลูกค้าขานี่จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นโต๊ะผู้บริหารตัวนี้นะคะ ความกว้างของเขานะคะจะอยู่ที่ 140 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาดูใหญ่แล้วก็ไม้ทนทานแข็งแรงมากค่ะ เราขายเพียงแค่ 8,990 บาท ราคาถูกมากๆค่ะ และเรายังมีเก้าอี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ทำงานนะคะ ลูกค้าขาหรือเก้าอี้ผู้บริหารเราก็มีนะคะ ส่วนเก้าอี้ที่เรียนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยนะคะ ลูกค้าขาเราขายเพียงแค่ 3,590 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะไปกันต่อที่เก้าอี้ผู้บริหารกันบ้างค่ะลูกค้าขานี่เลยนะคะ จะเป็นเก้าอี้สำนักงานนะคะสำหรับแบบว่าท่านผู้บริหารท่านไหนนะคะ ที่อยากได้นะคะ ราคาไม่ถึงหมื่นลูกค้านั่งสบายมากคือแบบนุ่มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคะเราขายเพียงแค่ 5,990 บาทเท่านั้นนะคะ ดูนะคะ ดีไซน์เขาสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าขาใครที่อยากได้นะคะมาเลยค่ะ และของเรานะคะมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ หน่วยข้าราชการไหนหรือบริษัทไหนที่อยากได้เก้าอี้สำนักงาน หรือว่าโต๊ะทำงานโต๊ะผู้บริหารแบบอยากได้จำนวนมากๆ ก็สามารถทักมาได้เลยค่ะ ของเรามีเครดิตให้สูงสุด 60 วันกันเลยทีเดียวค่ะ มีใบเสนอราคาอะไรให้พร้อมนะคะ พร้อมคู่เทียบเรียบร้อยเลยค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าสามารถนำสินค้าไปใช้ก่อนได้เลย แล้วก็ 60 วันลูกค้าค่อยมาชำระเงินได้นะคะ ลูกค้าค่ะใครที่อยากได้นะคะ ให้รีบทักมาเลยนะคะเพราะตอนนี้ค่ะ ลูกค้า รอส่งเยอะมากและตอนนี้นะคะ ลูกค้าขาขายดีมากๆเพราะราคาจัดโปรโมชั่นลดทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าคะส่วนสำนักงานไหนนะคะ ลูกค้าขาหรือหน่วยข้าราชการไหนนะคะ ต้องการแอร์ค่ะ ลูกค้าขาทางร้านเราก็มีค่ะลูกค้าขาและนี่นะคะ จะเป็นแอร์ของแบรนด์ LG ค่ะลูกค้าขาเริ่มต้นเลยค่ะลูกค้าขาขนาด 9,000 BTU ค่ะลูกค้าใหญ่สุดถึง 24,000 BTU เลยค่ะลูกค้าขาส่วน 9,000 BTU ตัวนี้นะคะ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะคะทำงานเงียบประหยัดไฟมากๆค่ะลูกค้าขาและตัวนี้นะคะจะเป็นคอยล์ทองแดงทั้งคู่เลยนะคะ ป้องกัน PM 2.5 ได้ด้วยนะคะสำนักงานไหนนะคะ อยากได้นะคะ ลูกค้าค่ะให้รีบมาซื้อเลยนะคะของเรานะคะ ราคา 11,990 บาทค่ะ ส่วนของตัวนี้นะคะ ลูกค้าขาจะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะ ลูกค้าขาขยับมานิดนึงเป็น 12,000 PTU นะคะลูกค้าขาเราจะขายเพียงแค่ 12,990 บาทเท่านั้นนะคะไซส์ใหญ่ๆของเราก็มีค่ะลูกค้าขาตัวนี้นะคะ ของแบรนด์ LG ค่ะรับประกันนะคะ ทั่วไป 3 ปีตัวคอมเพรสเซอร์ 10 ปีกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าใช้ยาวๆไปเลยค่ะราคาถูกมากๆค่ะลูกค้าค่ะเราติดตั้งให้ฟรีโดยพี่ๆทีมงานช่างมืออาชีพเลยค่ะลูกค้าค่ะและเรายังมีอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะลูกค้าค่ะและนี่นะคะจะมีทั้งแบรนด์ไอไฮเออร์ของเราก็มีค่ะลูกค้าค่ะแบรนด์ชาร์ปของเราก็มีนะคะลูกค้าค่ะเรามีรองรับลูกค้าทุกแบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยากได้แบรนด์ไหนลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะและถ้าหากคุณลูกค้านะคะอยากได้นะคะ แบบที่ทนทานประหยัดไฟนะคะ ลูกค้าค่ะและสั่งงานผ่านมือถือนะคะ ลูกค้าค่ะแนะนำเป็นแบรนด์คอมฟี่เลยนะคะเขาจะอยู่ภายใต้ของแบรนด์โตชิบ้าค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้ใช้งานได้ทนทานยาวนานมากๆค่ะลูกค้าค่ะรับประกันทั่วไป 5 ปีตัวคอมเพรสเซอร์ถึง 10 ปีกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าค่ะและเขานะคะ มีตัวที่ทำความสะอาดตัวเองได้สูงด้วยนะคะ และสั่งงานควบคุมผ่านมือถือหากคุณลูกค้าออกไปข้างนอกใช่ไหมคะลูกค้าอยากเปิดแอร์ก่อนที่ลูกค้าจะเข้าบ้านอันนี้ลูกค้าสั่งผ่านมือถือได้เลยนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ 12,000 PTU เราขายเพียงแค่ 9,590 บาทเท่านั้นนะคะ มีสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะหากคุณลูกค้าอยากได้ลูกค้าต้องรีบเข้ามานะคะ หรือลูกค้าทักเพจ Facebook มาได้นะคะ ลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นหน่วยข้าราชการหรือบริษัทนะคะ เอาจำนวนเยอะๆเราก็มีเหมือนกันค่ะลูกค้าขาลูกค้าสามารถทักสอบถามมาได้เลยหรือสามารถ walk in เข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้าสาขาได้เลยนะคะ ลูกค้าหากลูกค้าอยากได้สินค้าตัวไหนนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาได้ที่ร้านพันทิพย์ทีวีได้เลยนะคะ ลูกค้าขาอย่าลืมนะคะคิดถึงกุญแจฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ให้คิดถึงพันทิพย์ทีวีค่ะบ๊ายบาย